หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนผมนะครับว่าเวลาซื้อของออนไลน์เนี่ยแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่ถ่ายวีดีโอไว้เนี่ยไม่รับเคลมทุกกรณี มันทำได้จริงปะวันนี้ผมมีคำตอบให้ครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเคสนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นศาลกันมาเรียบร้อยแหละแล้วสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยมันเป็นคำพิพากษาจากศาลครับ ผมไม่ได้พูดขึ้นมาเอง คืออย่างนี้มันก็มีคนที่เรียกผู้บริโภคเหมือนอย่างผมอย่างคุณนี่แหละ ไปซื้อของแล้วก็ซื้อของออนไลน์นะครับ แล้วพอมาแกะดูตอนแกะไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ ปรากฏว่าพอแกะของออกมาปุ๊บของชำรุดครับ และแน่นอนครับว่าคนขายเนี่ยเขาก็ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าถ้าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ไม่รับคืนทุกกรณี ทีนี้คนซื้อก็ไม่ยอมเด็เพราะว่ากูแกะแล้วมันพังตั้งแต่ตอนแกะ ถึงแม้กูจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ แต่มันพังตั้งแต่กูยังไม่ได้ใช้เลยเว้ย แน่นอนครับพอเขาไม่ยอมเขาฟ้องศาลเลยครับ ซึ่งจริงๆคุณก็ฟ้องได้นะ ไม่ต้องใช้ทนายไม่ต้องใช้อะไรด้วยฟ้องได้เลย ทีนี้พอฟ้องไปปุ๊บที่ศาลจังหวัดอุดรนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากทนายเกิดผลนะครับ ผมก็ไปอ่านคำข้อมูลของเขามานี่แหละ ซึ่งศาลพิพากษาจังหวัดอุดรนะครับพิพากษาออกมาว่า งานนี้นะเคสนี้นะครับ ทางร้านต้องรับผิดชอบให้กับลูกค้าครับ เพราะว่าเกิดจากที่มันเป็นการทำสัญญาฝ่ายเดียวนะครับ เป็นสัญญาที่ไม่เป็นธรรม สัญญาที่ว่านั้นก็คือที่บอกว่าจะต้องถ่ายวิดีโอไว้ตอนแกะเท่านั้น ถ้าไม่ถ่ายไม่รับคืนทุกกรณี ไอ้ตรงนี้แหละครับ ที่มันเป็นสัญญาฝ่ายเดียวและไม่เป็นธรรม เป็นการเอาเปรียบผู้บริโภค ศาลจังหวัดอุดรนะครับศาลชั้นต้นจังหวัดอุดรก็พิพากษาให้ลูกค้านะครับเป็นฝ่ายชนะ ก็คือพูดง่ายว่าทางร้านเนี่ยจะต้องรับผิดชอบความเสียหายให้กับลูกค้านั่นเอง ซึ่งมันก็ยังไม่จบแหละ มันก็ยังมีอุทธรณ์มีฎีกาอีก แต่ผมก็คิดว่ามันก็ไม่น่าจะต่างจากตรงนี้มาก แต่มันก็เป็นแนวแล้วนะครับว่าไอการที่ร้านมาบอกว่าต้องถ่ายวิดีโอถ่ายคลิป แล้วถ้าไม่มีไม่รับเคลมเนี่ยไม่สามารถทำได้จริงครับ เพราะมีคำพิพากษาจากศาลมาแล้ว ผู้บริโภคชนะทุกกรณี แต่ก็แน่นอนแหละครับว่าถ้าใครไม่อยากมีปัญหาไม่อยากต้องฟ้องร้องหรืออะไร ถ่ายได้ก็ถ่าย ถ่ายไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยไปตามฟ้องกันอีกทีหนึ่ง เป็นไง ใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์กันไว้ได้ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ